ยุทธธีระโสภิตปลัดองค์การ บริหารส่วนจังหวัดชุมพร ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรชั่วคราว ตามที่สภาองค์การ567 สมัยที่ 2 มีกำหนดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรสมัยสามัญชุมพร เขตอุดมศักดิ์ชั้น 3 เพื่อพิจารณายติร่างข้อบัญญัติงบประ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เสนอยติต่างๆเพื่อขออนุมัติขอความเห็นชอบและรายงานผลต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้จังหวัดชุมพร สมัยสามัญประจำปีพ.ศ.เพื่อฝ่ายบริหารนำไปปฏิบัติต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดการประชุม ด้วยนายนพพรสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 สำหรับการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านปลัดหลักองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจะเป็นผู้ปฏิบัติที่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับ เรื่องที่สอง และการเลือกเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร แทนตำแหน่งที่ว่าง โดยว่าที่ร้อยตรีธีรยุทธ์ธีรโสภิต เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง ต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 5 ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2500 เลขานุการสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่าง ในการประชุมสภาท้องถิ่นที่มีขึ้นคราวแรก นับตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง สำหรับท่านนี้
ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สำหรับการเลือกเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภา ท้องถิ่นพุทธศักราช 2547 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ข้อ 18 กำหนดว่า ให้สภาเลือกพนักงานหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น หรือ สมาชิกสภาท้องถิ่นนั้นหนึ่งคนเป็นเลขานุการสภาท้องถิ่น ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความรู้ความสามารถ 13 ให้นำความในข้อ 8 วิธีเลือกประธานสภาท้องถิ่นมาบังคับโดยอนุโลมหากมีการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเพียงคนเดียวให้ถือชื่อผู้ได้รับ เลือกทันที 6 หากมีการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับแต่งตั้งหลายคนให้ใช้
เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จากสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ส่วนตัวกับผม เป็นข้าราชการที่ไม่ได้โยกย้ายมาจากจังหวัดอื่นนะครับ เป็นข้าราชการที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งนายช่างเครื่องกล
66 ถึง 2570 การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมและการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2567 เพิ่มเติม เพื่อรายงานต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทราบดังนี้ให้การแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่นเป็นอำนาจ
ด้วยกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลานทอง มีความประสงค์จะดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณจากแผนการใช้จ่ายเงินบำรุงโรงพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุข
ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ขอถอนญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงโครงการจ่ายขาดเงินสะสมประจำปี
พ.ศ. 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2565 ข้อ 55 การขอถอนญัตติที่ได้จัดทำเข้าระเบียบวาระแล้วต้องได้รับความยินยอมจากที่ประชุมสภา
ครับ
สถานะการคลัง งบประมาณรายจ่ายทั่วไปในปีงบประมาณ 2567 ณ วันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ.
ต้องเสนอร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับ เพื่อที่จะ มีผลบังคับใช้ในโอกาสต่อไป ถ้าวันนี้ผ่าน ทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ ให้ รู้สึกว่ามีความ